สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ ไปรับมาแล้วครับไดชาร์จไฟเจ้า npr ครับ ช่างซ่อมให้เรียบร้อยครับ รับมาใส่เองครับ รับ ไปรับตัวมาใส่เองครับ ในพันตะกร้อใหม่ครับ ฟิงฟิงเลยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบเองครับ นี่ครับข้างใน พันใหม่ครับ ของเก่ามันไหม้ครับ ไม่แพงครับ นี่ครับ ค่า พัน ซิลิคอนเจ็ดร้อยบาทครับ แล้วก็ถ่าน หกสิบบาท ค่าแรง ค่าแรงสองร้อยบาทครับ สอการไฟฟ้าครับ ขามร้านประจำ ร้านประจำเจ้า npr นี่ครับ ในอำเภอบ้านไผ่ครับ ราคา เบาๆครับ ทำงานดีด้วยครับ จะเอาไปใส่ ครับวันนี้จะทำการประกอบเองครับ นี่ครับที่ใส่ เดี๋ยวจะใส่เองครับ เอาลังเครื่องมือออกมาก่อนครับ เครื่องมืออยู่บ้านเถ้าแก่ครับเอาไปทำสีทันเดอร์ยังไม่เก็บกลับบ้านครับ ต้องไปเอาจักแป๊บครับ ประกอบเองเลยครับ ไหนพอทำได้ก็ทำไปครับ เจอกันกับจันทร์ดั้มซิ่งบ้านไผ่เหมือนเดิมครับ วันนี้จะประกอบไดชาร์จเจ้า npr ครับไปรับ มาจากรับตัวมาจาก ช่างใหญ่ใหญ่ให้แล้วครับ นี่ครับ อันดับแรกต้องถอด ขั้วแบตก่อนครับก่อนที่จะเข้า ก่อนที่จะต่อไฟไดชาร์จนะครับ นี่ครับ ถอดขั้วออกให้หมดเลยครับ กลัวไฟช็อตครับ ช่างเขาบอกว่าตอนประกอบ ให้ถอดขั้วแบตด้วยครับ ก่อนจะเข้าไฟตูดไดชาร์จนะครับ นี่ ยกไดชาร์จขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบเสร็จเหลือแต่ต่อสายไฟเข้าครับ เหลือแต่จำไฟตูดไดครับ ลกหน่อยครับเครื่อง นี่ครับ เอากาวเข้า นี่ครับต่อไฟแล้วครับ ต่อไฟแป๊บนึงครับ จับมือเดียวไม่ถนัดครับ กันเสร็จ ตัวนึงนะครับ อีกเหลืออีกปลั๊ก ตัวนี้จะเป็นปลั๊ก จะเป็นปลั๊กเสียบเลยครับ ปลั๊กเสียบ เป็นเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูครับ ว่าไฟจะโชว์ไหม เช็ค เรียบร้อยครับ สายพานก็ตึงได้ที่ครับ ไปขันขั้วแบตเดี๋ยวก็ลองสตาร์ทดูครับ ใส่แบตแล้วลองสตาร์ทดูครับ ว่าไฟมันจะโชว์หรือเปล่า นะครับรถเก่าอย่างนี้ครับ ใช้ไปซ่อมไปครับ ด้วยกันมานานนะครับ ก็ต้องดูแลกันไปครับ ใช้ไปซ่อมไปดูแลรักษากันไปครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ครับลองสตาร์ทดูครับ น้ำมันเครื่องดิ จอด วันหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ปกติดำพอสมควรได้เวลาถ้าจะได้เวลาเปลี่ยนแล้วครับ น้ำมันเครื่อง ไปครับลองสตาร์ทดูครับ สตาร์ทดูครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าไฟมันโชว์หรือเปล่าครับ จอดที่แคบมากครับ อ้าวหายแล้วครับไฟไม่โชว์แล้วครับ หายแล้ว ชาร์จแล้ว ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไฟไม่โชว์แล้วครับชาร์จแบตชาร์จแบตชาร์จเรียบร้อยครับ นี่ครับไปหาช่างช่าง สอการไฟฟ้าครับจบครับเรื่องไฟครับ เขาซ่อมประกอบให้เรียบร้อยแล้วเอามาประกอบเองที่บ้านครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชม ด้วยนะครับขอบคุณครับ